ในปัจจุบันที่ราคารถยนต์เฉลี่ยคันละ เจ็ดแสน บาท และมีจำนวนกว่า สามสิบ ล้านคันบนท้องถนน จึงไม่แปลกหากเราคิดจะทำประกันเพื่อปกป้องทรัพย์สินของเราจากอุบัติเหตุ ก่อนจะพูดถึงประกันที่คุ้มครองรถยนต์ เรามาพูดถึงประกันที่กฎหมายบังคับให้รถทุกคันต้องทำ ซึ่งก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ หรือเรียกสั้นๆว่า พรบรถยนต์ พรบรถยนต์ให้ความคุ้มครองทุกคนที่ประสบภัยจากรถ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่ ผู้โดยสาร หรือคนเดินถนน โดยรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายแก่ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ขอยกตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ สมมุติว่าคุณละสายตาจากถนนเสี้ยววินาทีพลาดไปชนรถเบนซ์ที่อยู่ข้างหน้า ในรถเบนซ์มีผู้ขับขี่และผู้โดยสารรวม สาม คน ทั้งหมดได้รับบาดเจ็บและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล พรบรถยนต์ให้ความคุ้มครองไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อคน ในกรณีบาดเจ็บ และไม่เกิน สองแสน บาทต่อคน ในกรณีเสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะ จากตัวอย่างสมมุติว่าผู้บาดเจ็บ สาม คน มีค่ารักษาพยาบาลคนละ หกหมื่น บาท รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท และมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถเบนซ์ เจ็ดหมื่น บาท พรบของคุณจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้สูงสุดคนละ ห้าหมื่น บาท รวมจ่ายทั้งหมด สาม คน เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่เนื่องจากพรบไม่คุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สิน ค่าซ่อมรถเบนซ์ เจ็ดหมื่น บาท จึงไม่ได้รับการชดเชย ดังนั้นยังมีค่าเสียหายส่วนที่เหลือเท่ากับ หนึ่งแสน บาท ในกรณีที่ความเสียหายไม่คุ้มครองโดยกรมธรรม์ หรือค่าเสียหายมากกว่าวงเงินที่กรมธรรม์กำหนด ผู้ที่เป็นฝ่ายผิดต้องรับผิดชอบจ่ายค่าเสียหายส่วนที่เหลือ นั่นก็หมายความว่าในกรณีนี้คุณต้องจ่ายเงิน หนึ่งแสน บาทจากกระเป๋าตัวเอง ดังนั้นการทำประกันเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด จึงช่วยป้องกันความเสียหายทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุ และเป็นที่มาของการทำประกันภาคสมัครใจ ประกันภาคสมัครใจ หมายถึงประกันที่ทำโดยความสมัครใจของเจ้าของรถ ซึ่งมีความคุ้มครองครอบคลุมมากกว่าประกันภาคบังคับ เช่น คุ้มครองร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอก คุ้มครองความเสียหายของรถคันเอาประกัน คุ้มครองผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถเป็นต้น ประกันภาคสมัครใจมีด้วยกันหลายประเภท แต่ที่ได้รับความนิยมได้แก่ ประกันชั้นหนึ่ง ประกันสองพัด ประกันสามพัด และประกันชั้นสาม โดยประกันชั้นหนึ่งมีความคุ้มครองครอบคลุมมากที่สุด และลดหลั่นลงมาเป็นประกันสองพลัส สามพลัส และชั้นสามตามลำดับ ประกันชั้นหนึ่งให้ความคุ้มครองแก่ตัวรถของผู้เอาประกัน โดยมีจุดเด่นคือสามารถเคลมได้แม้ไม่มีคู่กรณี เช่น ถอยชนเสา ชนฟุตบาท โดนหินกระจกแตก นอกจากนี้ยังคุ้มครองกรณีรถหาย ไฟไหม้ และภัยธรรมชาติ เช่น น้ำท่วม ประกันชั้นหนึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการความคุ้มครองสูงสุด รถยังอยู่ในสภาพดี มีอายุไม่เกิน เจ็ด ปี ถัดมาประกันสองพัดหรือประกันสองบวกให้ความคุ้มครองแก่ตัวรถของผู้เอาประกันแต่มีเงื่อนไขคือต้องเป็นความเสียหายจากอุบัติเหตุที่มีคู่กรณีเป็นยานพาหนะทางบกเท่านั้นหรือพูดง่ายๆว่าเคลมได้ในกรณีรถชนรถนอกจากนี้ยังคุ้มครองกรณีรถหายและไฟไหม้ด้วย ประกันสองพัดเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทำประกันเพื่อรองรับอุบัติเหตุใหญ่ต้องการป้องกันความเสี่ยงในกรณีรถหายหรือเป็นรถที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้เช่นรถที่นำไปติดถังแก๊ส นอกจากนี้ประกันสองพัดยังเหมาะกับผู้ที่อยากทำประกันชั้นหนึ่งแต่ติดเงื่อนไขไม่สามารถทำได้เนื่องจากรถมีอายุมากเกินหรือมูลค่าไม่ถึงเกณฑ์ที่บริษัทประกันกำหนด ในลำดับต่อมาประกันสามพัดหรือประกันสามบวกมีความคุ้มครองเหมือนประกันสองพัดคือคุ้มครองรถของผู้เอาประกันในกรณีเกิดอุบัติเหตุชนกับรถคันอื่นแตกต่างกันเพียงที่ประกันสามพัดไม่คุ้มครองรถหายและไฟไหม้ดังนั้นหากรถของเรามีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้หรือโจรกรรมในระดับต่ำเช่นรถไม่ได้ติดแก๊สมีที่จอดรถในบ้านหรือมีที่จอดที่รักษาความปลอดภัยดีก็อาจพิจารณาทำประกันสามพัดแทนสองพัดก็ได้ลำดับสุดท้ายประกันชั้นสามให้ความคุ้มครองเฉพาะรถของคู่กรณีไม่มีวงเงินซ่อมรถของผู้เอาประกันประกันชั้นสามเหมาะสำหรับป้องกันความเสียหายจากการขับรถไปชนคันอื่นโดยผู้เอาประกันพร้อมรับผิดชอบค่าซ่อมรถตนเองได้หากจำเป็น จากที่กล่าวมานั้นเป็นข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับประกันภัยรถยนต์โดยมุ่งเน้นให้เราได้เข้าใจและสามารถเลือกทำประกันที่สอดคล้องกับความต้องการเพื่อบริหารจัดการความเสี่ยงที่มากับการใช้รถได้อย่างเหมาะสมวันนี้คุณพร้อมรับมือกับความเสี่ยงหรือยังครับ